สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง Namtuan Channel อีกแล้วกับช่วงนี้หายไปเลยช่วงช่วงช่วง Namtuan หน้าหม้อนะครับผมพอดีว่าผมดูซีรีส์ครับผมแล้วแบบมันอินมากแล้วก็อยากกินมากก็คือ ซีรีส์ Start-Up ใครได้ดูบ้างนัมจูฮยอกแสดงกับอาซูจีแฟนผมนะครับผม ก็คือในเรื่องอ่ะคุณยายของนางเอกนะฮะคุณยายของ ดันมีนะฮะแกทำไส้กรอกทอดขายคือเป็นฮอทดอกของเกาหลีมันเรียกว่าคอร์นด็อกนี่หรือเปล่าว่าเรียกอะไรมุกผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็แบบเออผมไปดูสูตรใน YouTube มาก็คือดูของช่องช่อง ก็ซิล่านะของพี่พิมพ์ใช่ป่าวว่าถ้า เรียกผิดขอโทษด้วยนะครับผมก็สูตรก็คือ มั่ว มั่วก็คือสูตรตามเขาแหละแต่ว่าผมก็ ทำได้ไม่เป๊ะก็ไม่รู้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทำครั้งแรกด้วยกันเลยว่ามันจะกินได้ไหมก็คือในซีรีส์อะแบบคุณยายเขาทำขายฮะ น่ากินมากไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า อะไรวะเออไอก่อนอื่นต้องเตรียมไส้กรอกกับ เสียบไม้ไว้ก่อนนะครับผมก็ไส้กรอกก็ ซื้อไส้กรอกอะไรมาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดได้ไส้กรอกชีสก็ดีแต่ผมของเป็นของเบทาโกนะครับผมเพราะว่า เลือกแบบไส้กรอกที่แบบมันใหญ่ๆหน่อย เออมันใหญ่ๆก็เสียบไม้ครับผม เสียบไม้เสียบไม้ จะหนังกรอบหนังบางไส้กรอกแดงก็น่าจะอร่อยนะ เสียวมันทะลุมามันแทงมือวะ ที่จริงสูตรของคุณยายของดันมีนะฮะของนางเอกก็จะแบบมีสูตรที่ใส่ มันฝรั่งด้วยแต่ว่า ผม ลืมครับผมลืมครับผมแล้วก็ผมจะพันชีสสองอันแล้วก็อีกอันหนึ่งไม่คือไม่ใส่ชีสครับก็เป็นชีส มอสซาเรลล่านะที่มันยืดๆก็เป็นแบบแผ่นเลยอันนี้ก็มีขายในเซเว่นนะครับผมไปซื้อได้ทุกอย่างซื้อในเซเว่นได้หมด อืม ไม่ยากไม่ยาก มันทำไงแก่ <laughs> ชิบหายละแกะไงวะ ไม่ยากไม่ยาก ผมนะครับผม โอเคเรียบร้อย นี่ ต่อไปก็ผสมแป้งครับผมผสมแป้ง ใช้นี่กระมังชามอันนี้เขาเรียกชามไม่ กระมังก็ใช้แป้งก็จะมีแป้งแพนเค้กนะฮะทุกที่มีหมดร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำแต่เซเว่นอันนี้ผมไปซื้อร้านขายของชำนะในเซเว่นไม่น่าจะมีฮะ หรือว่าในบิ๊กซีมี อ่า แล้วก็แป้งชุบเกล็ดขนมปังอันนี้ร้านทุกร้านมีอยู่แล้วแหละแป้งแป้งเกล็ดขนมปังนะครับผมมาเราก็มาผสมแป้งกันเลยเออมีสองอันนี้แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือนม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  นมจืดครับผม มีก็คือผมดูในช่องก็ซิล่าของพี่พิมพ์มา สูตรเขาคือใช้แป้งแพนเค้กสี่ร้อยกรัม แล้วก็ต่อ นมจืดสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็ใส่เนยจืดด้วย แต่ว่าผมไม่ใส่เนยนะครับ เพราะว่าผมว่ารู้สึกว่ามันจะอ้วนไปแล้ว ก็คือ แต่ถุงเนี่ยมัน หนึ่งพัน กรัมอ่ะ แล้วผมไม่รู้จะแบ่งยังไง คือ ผมมีแต่ที่ตวงเป็นลิตรอ่ะ แล้วคือผมก็กะเอานะครับ มั่ว ไข่ไก่ก็ใช้สองฟอง ไข่ไก่ใช้สองฟองครับ มาครับ เริ่มเลย คือในเนี้ยมัน หนึ่งพัน กรัม ถ้าเรา สี่ร้อย กรัม ครึ่งหนึ่ง ห้าร้อย กรัมใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของมันคือ ห้าร้อย กรัม สี่ร้อย กรัมก็อยู่ประมาณนี้ อ่า ง่ายๆ ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ใช่ดิ เรากะผิดดิ ถ้า สี่ร้อย ก็ต้องเกือบถึงครึ่ง เออ อันนี้น่าจะประมาณ สองร้อย กรัมละ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า เราก็ได้แป้งแบบนี้ ได้แป้งแบบนี้ปุ๊บ เราก็ ครับ ที่ตวง คือที่ตวงเนี่ยมันเป็นไอมิลลิลิตรใช่ไหม ก็ใช้ที่ตวงใหญ่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผมเห็นในคลิปอ่ะ พี่เขาใส่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเต็มเนี่ย ขนมจืด นมจืดนะ ไม่ใช่นมหวานนะ ไม่ใช่นมช็อกโกแลตด้วยนะ ผมจะใส่ประมาณสอง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้วยเหรอ คัพเหรอ หรือเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร ก็ใส่ลงไป นมนี้ต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะครับผม อย่าเอานมจากในตู้เย็นนะ อ่า แล้วก็ ตีฮะ ใช้ตะกร้อตี ตีมัน พอเราตีไปได้สักแป๊บมันก็แบบนี้ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ได้อัตราส่วน โดนเชฟป้อมด่าอีกแล้ว รู้สึกว่าใส่นมน้อยไป อ่า ใส่ไปอีก สองร้อยห้าสิบ นะครับผม ใส่ไปเลย อ่า ตี อันนี้เยอะไปวะ เดี๋ยวถ้าเยอะก็ใส่แป้งเพิ่มนะ รู้สึกน่าจะเยอะไปวะ ผมไม่ต้องใช้สูตรเลยก็ได้ผมแบบใช้ความรู้สึกมั่ว โอเคฮะ พอได้แบบนี้ก็ ใส่เกลือนิดหน่อย เพราะว่า มันจะได้มีรสชาติที่แป้งเนาะ ก็ใส่ไปเลย เขาใส่เกลือไหมวะ ไม่แน่ใจแต่ผมจะใส่เพราะว่าผมอยากให้มีรสชาติที่ตัวแป้ง แต่ไม่ใช่ใส่ซีอิ๊วนะทุกคนเกลือนะเว้ยทำขนมนะไม่ได้ทำไข่เจียวนะ อ่า พอเริ่มเข้าที่แล้วเราก็ใส่ไข่สองฟองฮะ ว่าต้องแยกไข่แดงไข่ขาวไหม ไม่รู้ น่าจะไม่แยก ใส่ไปเลย เป็นไข่แล้ว ไข่แล้วก็ตีครับผม
A few minutes later.
แป้งมันไม่ได้ส่วนเลยอะ เราต้องใส่แป้งเพิ่ม ตั้งน้ำมันรอนะครับผม น้ำมันก็ใช้น้ำมันพืชปกตินะครับผม ก็ใส่ ให้เต็ม ผมจะทำสองอย่างครับคือแบบอันหนึ่งชุบเกล็ดขนมปังอีกอันหนึ่งไม่ชุบเกล็ดขนมปังนะครับผม คือแป้งก็จะเหลือเยอะมากนะเราไปทำอะไรต่อดีทำขายไหมไปทำขายหน้ามอดีกว่า เห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมไม่มีใครดูเลย ทดสอบว่าร้อนยังไงนะเอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มไป เริ่มร้อนเริ่มร้อนมา เอาแบบธรรมดาก่อนเนาะ อ่าแล้วก็แบบทั่วๆเลย โอเคน้ำมันเริ่มได้แล้วครับผมแล้วก็ สูตรแล้วก็ค่อยๆหยอด ให้มันแบบปรับอุณหภูมิก่อน อ่าแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้เฟลนะครับผม คืออันที่เป็นเกล็ดขนมปังเฟลนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก อีกอันหนึ่งจะไม่ใส่เกล็ดขนมปังนะ ผมรู้สึกว่า มันน่าจะไม่ใส่เกล็ดขนมปังเว้ยทุกคน
A few moments later.
หอมมากเลยทุกคน สรุปนะฮะไม่ต้องใส่เกล็ดขนมปังถ้าจะใช้แบบเป็นสูตรของในตามซีรีส์นะไม่ต้องใส่เกล็ดขนมปัง ครับผมทุกคนเสร็จแล้วนี่อันนี้ชีสชีสแล้วก็ไม่ชีสนะฮะ ดูแป้งก็จะนุ่มๆกรอบๆโอ้ยนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็ใส่ มายองเนสกับอะไรนะ กับซอสมะเขือเทศนะครับผมผมเซียนมากนะครับการซอสมะเขือเทศเนี่ย มาครับผม เสร็จแล้วนี่น่ากินไหมทุกคน ผมก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแจนบงเกซิมิดา ผมกลัวมันร้อนอ่ะ อืมอืมอร่อยอ่ะ อืมอืม อืมลองใส่ต้องใส่หลายๆแผ่นกว่านี้ทุกคน มาลองแบบไม่ชีสบ้างพอคือพอไม่ชีสก็จะแบบ มันมันข้างในนะ อืม โอ้ มาชิเกตตา บอกเลยนะครับว่า ทำเป็นซีรีย์strat-up นะอือหือ บอกเลยว่าเหมาะมากเดี๋ยวถ้าแปลกแล้วขอโทษนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้อย่าลืมไปทำตามนะก็แบบสูตรอาจจะถูกผิดบ้างก็ อ่ะก็จำง่ายก็คือ แป้งแพนเค้กสี่ร้อยกรัมนมสองร้อยห้าสิบกรัมไข่สองฟอง แล้วก็เกลือนิดหน่อย ตีฮะ นมใช้นมจืดแป้งใช้แป้งแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปมีไข่ห้างสรรพสินค้าร้านทั่วไปมีหมดครับผมก็ขอตัวดูซีรีส์แล้วก็นั่งกินแบบ ฟินๆก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมบ๊ายบาย